วันนี้นะคะเรามาที่ร้าน Second Hand นะคะ มาเจออะไรคะ
Monster High จ้า
โอ้ Monster High ราคาเท่าไหร่อ่ะ
เอ ตัวนี้เป็น two ninety-nine นี่เป็น one ninety-nine two ninety-nine แล้วก็ one ninety-nine แล้วก็ one ninety-nine
ไหนเห็นหน้าชัดๆสิคะ โอ้โห ไหนดู
แล้วก็ตัวนี้
มีกี่ตัวทั้งหมดคะ มีกี่ตัว
เป็น
นับดูซิมีกี่ตัว
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สามห้า
สามสี่ ห้า มีห้าตัวเลยวันนี้โอ้โห
อือหื อ ไม่อยากเอา
เอาทั้งหมดเลยเหรอ
อือหือ
กี่บาทล่ะ
เอ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ทั้งหมดรวมสิ
ทั้งหมดจะ
กี่บาท เท่าไหร่ กี่เหรียญ
เป็น เอ สี่
อยู่นั้นนะ บาร์บี้สวยมาก ครั้งก่อนที่เรามาบาร์บี้ซื้อบาร์บี้ไป แต่วันนี้มาเจอ Monster High อันนี้ใครนะ อันนี้ใครนะ อันนี้อะไร After อะไรนะ
Ever After High แม่จ๋าจะเป็น
Ever After High ตัวนี้สองเหรียญเก้าสิบเก้า Ever After High อันนี้ตาโตๆ
แม่จ๋าจะเป็นสิบสอง
สิบสองเหรียญ โอเค
อือฮึสิบสองเหรียญ
อันนี้ตาโตๆชื่ออะไรคะ
โอ้โหไม่รู้
น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ อันนี้ อันนี้ก็มี
ไม่อยากโอ้
สวยมาก
อือฮึ
สองเหรียญเก้าสิบเก้า โอ้โห ดูตา แม่อยากได้ ดูขาเขา
อืม
ขาเขามุกได้ไหม
หมูได้
มีรองเท้าปะ
อืมไม่มี
เออ
แล้วก็มีป๊อปปี้ดอ
โอ้สวยอ่ะ เขาชื่ออะไรเนี่ย อยากรู้ แล้วเขามีไอ้นี่ด้วยนะ เขามีเพ้นท์ที่หน้าด้วยนะ
แม่เขาก็มีป๊อปปี้ดอ
ใช่ มีหมดเลยวันเนี้ย วันนี้เป็นวันที่แบบว่า หน้ามามาก อ่ะ แม่เอาตัวนี้ละกัน แม่เอาตัวนี้ถือไว้ให้แม่หน่อย
เหรอแม่อยากเอาตัวนี้ได้ไหม
จ้ะ เขาเป็นเพื่อนกันเหรอคะ
อ่าฮะแม่อยากเอา
อืมเหมือนเขาแต่งหน้าสวยมากเลยอ่ะ ตัวนี้ดูสิ ตาโตแบบแต่งหน้าสวย
แม่อยากเอาตัวนี้ได้ไหมตัวนี้กับตัวนี้ twin
ตัวนี้แพง แต่ว่าเขาแพงอ่ะ สองเหรียญเก้าสิบเก้าแพงกว่าเหรียญหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวดูก่อนว่าเรามีตังค์เท่าไหร่นะวันนี้ วันนี้เรามีงบเท่าไหร่คะ
fourteen dollar เพราะว่าตัวนี้
ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมด
ทั้งหมด fourteen แล้วก็ พ่อแม่อยากเอา
โอ้ย น้องพิมพ์ดูนี่ ตัวนี้ก็สวยอ่ะ
แล้วก็ทำไมอยากเอาตัวนี้เป็น
โอ้ดูตาเขาดิ
sixteen dollar มาจ๋าทำไมอยากเอาตัวนี้
โอ้ยตัวนี้ก็น่ารัก
เอ็มเอ่อเอ่อ My Little Pony
อ๋อเหรอ
อือฮึแต่ทำไมอยากเอาตัวนี้เป็น sixteen dollar ค่ะแม่อยากเอาสองได้ไหม sixteen
อ๋อน้องพิมเห็นไหมตัวนี้
Oh my god, Monster High อีกแล้ว
เขาหลบอยู่ตรงนี้
Monster High
เขาหลบอยู่ตรงนี้เอง ไหนหลบอยู่ตรงนี้เอามาดูหน้าชัดๆหน่อยเขาชื่ออะไรคะ
eighteen
ชื่ออะไร
Claudine Wolf
มีหรือยังคะตัวนี้ที่บ้าน
อืมไม่มีไม่มี
หรอ
โอเค เอาหมด เอาที่หมดเอาหมด
เอาหมดแล้วมีตังค์เปล่า
อืม
หาดูอีกทีที่เผื่อซ่อนๆโอ้อันนี้สวยแบบว่าดูชุดเขาสิ
นั่นเป็นวัพันธุ์
ไม่ใช่นี่บาร์บี้
อ๋อนั่น
ดูสิแต่ชุดเขาสวยมากเลยนะแม่อยากได้ตัวเนี้ยชุดแบบว่าหรูหราอลังการมากอ่ะถือไว้ให้แม่หน่อยค่ะ
โอเค ค่ะ เราเอาเอ eighteen
เดี๋ยวดูอีกก่อนว่าเขาอาจจะมี
มี twenty dollar
เดี๋ยวก่อนลูก
twenty dollar
รู้แล้วแต่ว่าเราต้องดูว่าเรามีตังค์หรือเปล่าแล้วเขาก็น่าซื้อหรือเปล่าเราต้องดูว่าเขามีรองเท้าไหม่
ไม
ดูสิคะเนี่ยพวกนี้ one ninety-nine นี้ไม่ไม่มีอ่อ
อือฮึ
ไม่มีเสื้อ
ถ้า two ninety-nine มี clothes one ninety-nine ไม่มี
ใช่เขาเสื้อผ้าเขาก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งอันนี้ก็สวยอือถูกๆทั้งนั้นเลยนะอันนี้มีรองเท้าเลยนะครบเซตเลยอ่ะ
โอ้โห
เห็นไหม
ได้ค่ะ
แต่หน้าก็สวยด้วยผมก็สวยด้วย
อ๋อหนูอยากเอา อ๋อ
เห็นไหมคะ
เราไปจ่ายดีกว่าแม่
ยังยังเดี๋ยวรอก่อนยังดูไม่จบเลยมาทั้งทีก็ต้องดูให้หมดสิลูกเผื่อมีอะไร
พอได้เลย
แล้วนั่นอะไรน้องพิมพ์
หืมตัวนี้
ใช่ทำไมน่ารัก
ลูปซี่เลลี่
ใครนะ
ลูปซี่เลลี่หนูไม่ชอบตัวนั้น
ไม่ชอบเล่นเหรอคะ
ฮึฮึไม่ชอบ
ไอ้ทำไมเขาน่ารักอย่างเงี้ยสิเหมือนกันปะ
อือฮึ
อันนี้เขาเล่นยังไงคะ
เหมือนกันไม่รู้
เอาให้ลิเดียไหม
เออ
โอ้ยนี่นุ่ม
โอเคเอาให้ลูเซียได
เดี๋ยวให้เขามาก่อนเราไม่ซื้อตอนนี้เพราะว่ามันจะเยอะไป
้ เราจะกลับบ้านก็ทำผม
อันนี้ไม่เอาเหรอคะพิม
ไหน
นะ
ไอ้ตอนนั้นเป็น Ever After High
น้องพิมก็มีอยู่บ้างไม่ใช่เหรอ
มีหนึ่งเฮ้ย
เอาไปเป็นเซต
เหรอ อืมมีหนึ่งมีเวเวนตามทาตาหนูก็เอาได้
มีม้าหรือเปล่าคะวันนั้นไปดูยัง
อืม ไม่มีม้าแต่หนูอยากเอา
ค่ะตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะเราจะมาแกะดูว่าไอ้ Monster High ที่เราซื้อมามือสองเนี่ย อ่าราคาเนี่ยสมกับที่เราซื้อหรือเปล่านะคะลองแกะดูสิคะทีละตัว
หนูแกะตัวนี้ก่อนนะ
อ๋ออันนั้นแกะแล้วเหรอคะ
มีดราคิโลวากับคลอดีนวอลฟ
เขามีขามีแขนครบหรือเปล่าคะลูก
มีค่ะ
ไหนแขนเขาเป็นยังไงเขา หมุนได้ปะ
อือฮึหมุนได้จ้ะ
หมุน อ่าเอาให้ดูทีละตัว ไหนมือเขาคะมือขอดูมือหน่อย มือ ทำไมมือกับแขนสีไม่เหมือนกัน
อ๋อ เพราะว่าดราคิโลวาเขาเป็นแวมไพร์ แล้ว
ไหนดูขาสิคะห็มาขา
ก
ขางอได้ไหม
อือฮึ
เขามีเสื้อด้วยตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่นะสองเก้าเก้า
แล้ว อือฮึ อือฮึ
ตัวที่มีสองเก้า
แล้วก็ตัวนี้เป็นคลอดีนวอลฟแข
ผมเขาสีอะไรคะลูก
น สีม่วง
สีม่วงกับสีอะไร
กับส
สีน้ำตาล
ีสีน้ำตาล
ทำไมมือเขาเป็นสีดำๆเนี่ย
อ๋อนี่เป็น glove
อ๋อเป็นถุงมือ
อือฮึ แล้วก็หนูจะแกะไอ้ถ้วยละถ้วยละ
ทำไมราคานี้เหรียญเก้าสิบเก้าคะทำไม
เพราะว่าเขาไม่มีเสื้อผ้า
อ๋อเขาไม่มีเสื้อผ้าแต่ตัวไหนที่มีเสื้อผ้าอย่างอย่างตัวนี้
อือฮึ เป็น
สองเก้าเก้าเพราะว่า เสื้อผ้าก็ประมาณอีกเหรียญหนึ่งใช่ไหมคะ
แล้วก็เอ ตัวนี้เป็นถ้วยลา
อืมไหนแกะดูสิ
โอ้โอ้
ว้า
ถ้วยลา
ว
เขาชื่อถ้วยลา
เขาโป๊โป๊ไม่มีเสื้อ
อย่าดูหนู
ดูผม
อย่าดูหนูหนูโป๊โป๊
อ๋อหนูโป๊โป๊ดูไม่ได้ โอ้ดูผมที่นั่นน่ะสวยไหม
โอเค ไม่สวย
ต้องต้องทำยังไงคะ
ต้อง สระผม
ใช่ต้องเอาเขาไปสระผมนะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าสระผมแล้วก็ทำความสะอาดผม
และ ก็ หนูจะแกะตัวนี้ที่เป็นลากูน่า
หน้า
โอเค
ตัวนี้ก็ไม่มีเสื้อผ้า
อ่าฮะที่เป็น one ninety-nine โอเค
ผมสีอะไร
ผมส
ทำไมผมมีหลายสี
ี ฟ้าก
สีฟัากับสี
บ้ ส
สีคีรีมนะ
ครีม
ไหนดูหน้าเขาสิคะหน้า
like
ตาโต
เขา
เลย
ตัวนี้ชื่อลากูน่า
หน้า
อย่าดูหนูหนูโป๊โป๊
อ๋อเหรอหนูต้องหาเสื้อผ้าให้เขาใส่
อือฮึ
แล้วก็ต้องเอาเขาไปสระผมด้วย
แม่ของหนูจะทำเสื้อผ้าให้เขา
อืมเราต้องหาเสื้อผ้าให้เขาโอเคแล้วตัวต่อไปล่ะคะ
ตัวคลีโอ
คลีโอเหรอ
อือฮึ ละคลีโอ โอเคนี่ เขาชื่อคลีโอแล้วก็เขาก็มี necklace
อืมมีสร้อยคอ
อือฮึเอา เอตัวนี้ก็เอา
อืมเขามีชุดสวยจังแม่ชอบ
ใส่
ไหนโชว์ชุดเขาหน่อย ขอดูชุดหน่อยค่ะ
โอ้โอ
เสื้อผ้าเขาสวยสวยมากเลยสีชมพูปิ้ง ผมเขาสีดำ
อือฮึสีดำ
อือฮึ
แล้วก็เขาก็มีจูเวล
อุ้ย
แล้วก็ตัวนี้แต่หนูไม่รู้ตัวนี้ชื่ออะไร
นะคะเดี๋ยวต้องไปดูในเอ่อใน
อือฮึ
ใน Google ลูกว่า
หนูดูแต่หนูไม่เห็นเขาเพราะว่า
เขาชื่ออะไร อ๋อเหรอเขาอยู่ในเรื่องอื่นหรือเปล่า
อืมอืมอืมเขาอยู่ที่ Monster High
อาจจะอยู่ในเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่อง Monster High แล้ว อืม นี่ดูขอดูหน้าเขาหน่อยสินี่ก็ก็สวยนะตาโตแต่ทำไมเขา
อือฮึ
เป็นสีเขียวๆผมสีม่วง
อ้าวก็เป็น Monster High
อืม แล้วเอ่อน้องก็มีตัวเก่าใช่ไหมเนี่ย
อือฮึ
เก่าอีก ที่เราซื้อมาก่อนหน้านี้
ตัวนี้เป็นดวากิโลวาอีกเห็นไหม
ค่ะ
ตา ไม่ same different
เขาต่างกันใช่ไหม
อือฮึ
อ่ะ ทำไมเขาหน้าเหมือนกันเลยน้องพิมทำไมผิดสีผมเขาอืม
เอตัวนี้เป็นที่ different show
อ๋อเหรอ
same movie แต่ different episode
อ๋อเหรอ
อือฮึ
คนละตอน
แล้วก็ ตัวนี้เป็นแคตตี้นัว
ทำไมหน้าดำตลกอย่างนั้นนะเหมือนเงาะเลย
เขาเป็น เขาเป็นคะ
เขาเป็นแมว
แมว
อ๋อ
เขาเป็น
แมวหน้าดำ
เขาเป็น singer แมว
<laughs>
singer
คนร้องเพลง อ๋อเขาเป็นนักร้องเหรอลูก
อือฮึ แล้ว ก็มีเวเวน From Ever After High Raven.
อืมไหนทั้งหมดต้องพิมพ์มีกี่ตัวแล้วคะตอนนี้ไหนนับดูซิมีกี่ตัว
เอ มี
อันนี้ออกก่อน
ตัวนี้ไม่ count เพราะว่าเขาไม่เป็น Monster High
คนละเรื่อง อืมครับเป็น
เป็น
เรื่องอื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดจ้ะ
โอ้ย
แล้วก็
ขอโทษนะจ๊ะ
ตัวนี้เป็น a Bratz a movie Bratz
อ๋อ
หนูไม่หนูไม่รู้ชื่อเป็นอะไร
อ่าน้องก็แยกออกไปค่ะไม่รู้ก็แยกออกไปเอาเฉพาะ
อือฮึ
Monster High เพราะว่าเราสะสม Monster High ใช่ไหมคะทั้งหมดเท่าไหร่นะเราซื้อไปวันนี้
อือฮึ ทั้งหมด twenty-three ninety-nine
อ่าทั้งหมดนี่ประมาณเดี๋ยวนะที่เราซื้อมาเดี๋ยวเอาให้ดูหน้าชัดๆก่อนค่ะเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวทำหน้าชัดๆก่อนเร็ว
อือฮึ
เอาเอาเขามารวมกัน
ค่ะ
อืมทั้งหมดนี้นะ Monster High ทั้งหมดนี้ ยี่สิบสามเหรียญจุดยี่สิบสามเหรียญก็ประมาณ เจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อยบาทเนี่ยได้ทั้งหมดนี้เลยแล้วก็สภาพยังดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะเอาตุ๊กตาพวกนี้ดูสิคะ ดูผมเขานะแบบว่าบางตัวก็ในสภาพดีแต่ว่าแขนขาครบนะคะแขนขาไม่มีอะไรรอยตำหนิไม่มีขูดขีด
ผม I am not
ไม่มีรอยหมากัดนะคะ
going to you
บางบ้านเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีพวกหมากัดแบบหมาตัวเล็กๆมันชอบมาแทะไอ้
before. เหมือนหมาเหมือนหมาของเรา
พวกตุ๊กตา อืมเหมือนหมาของเราที่มีนะเนี่ยแต่ว่าผมเขาเนี่ยจะแบบว่ามันมันติดกันมาก
สกปรก
เป็นสังกะตังอ่ะเป็นสกปรกมันมันก็ไม่เชิงว่าสกปรกแต่ว่าคือเขาไม่ดูแลค่ะเด็กอ่าเขาจะดูแลไม่เป็นนะคะเดี๋ยวเราจะไปอ่า
สกปรก
ดูสิคะตัวนี้
โอ้โห
หวีได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
โอ้ หวีได้ไหมคะ
ไม่ได้
ต้องไปสระผมให้เขาก่อนแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็จะมา
Yeah.
หาเสื้อผ้าให้เขาใส่ นะคะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยวันนี้เราไปมาไม่เสียเที่ยวว่าได้มา
อือฮึ อือฮึ
เยอะแล้วก็แค่ยี่สิบสามอ๋อไม่ใช่อะประมาณเจ็ดร้อยบาทนะคะเดี๋ยวมาเจอกันตอนเวลาสระผมค่ะสวัสดีค่ะ